I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับผมเกมเปิดสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเข้าไปก่อนผมแล้วล่ะนะครับเพราะว่ากว่าจะลงคลิปกว่าจะอะไรก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะใครเข้าไปแล้วเข้ามาคุยกันได้นะครับว่าผมได้ตัวนู้นผมไปซื้ออันนั้นมานะฮะกิจกรรมนี้ดีพี่แนะนำเลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมนะครับผมพฤติกรรมคือเข้ามาดูคลิปก่อนอันนี้ก็น่ารักมากนะครับผมเข้ามาคุยกันก่อนนะครับเผื่อมีผิดพลาดอะไรนะครับหรือว่าอาจจะยังไม่สะดวกนะเรียนอยู่ทำงานอยู่นะครับมาคุยกันนะครับผมวันนี้เป็นวันที่มีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาเยอะพอสมควรเพราะว่ามาทดแทนอันเดิมนะที่หมดไป Phase League ก็หมดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันเลยแล้วกันนะทั้งแพ็คใหม่ผู้จัดการทีม link up ใหม่นะครับผมตัว Showtime ที่แจกฟรีใน ranking เนี่ยเป็นยังไงนะฮะกิจกรรมภาพรวมเป็นยังไงน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมเข้ามาอันแรกเลยจะมี บราซิลอังกฤษนะครับ National Team Campaign นะครับผมเป็นแพ็คทีมชาติอังกฤษบราซิลนะครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่มันสนุกเสมอโดยเฉพาะพวกยุค 90 2000 ต้นๆนะโรนัลดินโญ่เบคแฮมโอ้ยมันมากนะครับแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้สิ <laughs> มีอะไรเนี่ย lock in 14 วันนะครับไม่มีทองอ้าวข้ามมีแค่ item ไม่มีทองแล้วก็มีอันนี้แจกการ์ดอะไรวะการ์ดไฮไลท์ใช่ไหม National Team Selection นะครับผมบราซิลอังกฤษนะครับผมการ์ดไฮไลท์1ใบนะครับผมก็คงเหมือนกับมิลานครั้งก่อนเนาะที่เป็นการ์ดไฮไลท์ใช่ปะ National Legends at the Shop นะครับผมอ่ะมีอะไรวะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับอันนี้เขาบอกว่ามีแพ็คทีมชาตินะเมื่อกี้นี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเรารู้กันตั้งแต่เมื่อตอนสายๆแล้วนะครับก็คือ Epic and Showtime Diagonal Long Pass B นะครับผมซึ่งเป็นแพ็คที่มาประจำกับโค้ช Link Up ใหม่นะครับผม Long Pass A เนี่ยก็จะเป็นโจเซ่มูรินโญ่ Long Pass B ก็คือเป๊ปกวาเดียโอล่าซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องมารีวิวหรือว่ามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในแพ็คนี้แน่นอนนะเหมือนเดิมก็คือจะมี 200 ตัวในตู้ตามธรรมเนียมนะครับมี Epic 2 ตัวมี Showtime 2 ตัวนะครับฟิลิปลามกับฟองริเบรี่นะครับถึงแม้ว่าบาเยิร์นไม่มีลิขสิทธิ์แล้วก็ตามนะครับแสดงว่า 2 คนนี้เนี่ยได้มีลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนักเตะนั่นเองนะครับทำให้นึกถึงลูมินิเก้เลยและตัว Epic อื่นๆของบาเยิร์นไม่ว่าจะเป็นพวกมัตเทอุสนะครับผมหรือว่าเบคเคนบาวเออร์นะครับเนาะก็ต้องอาจจะต้องดูว่าตัวไหนบ้างที่จะตามมาหรือเปล่านะครับผมโดยเฉพาะลูมินิเก้อูริเฮเนสนี่ไงนะแต่ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะยังไงนะครับผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะตอนแรกเราก็กลัวว่าจะไม่มี Epic ในเวอร์ชันบาเยิร์นแล้วหรือเปล่านะครับผมแบบนี้มีโอเคนะครับแล้วก็ตัว Showtime นะครับผมก็จะเป็นบุกโยซาก้านะครับผมแล้วก็ ริคาโดฟาริโอลีนะครับคาราฟิโอลีนะครับผมของอาร์เซนอลนั่นเองมันก็จะเป็นตำแหน่งแบ็กกับปีกซึ่งมันจะตรงข้ามกันนะถ้าแบ็กขวาปีกก็จะเป็นปีกซ้ายถ้าแบ็กซ้ายปีกก็จะเป็นปีกขวานะครับเพราะว่าเวลาการจ่ายบอลแบบ link up อ่ะมันจะเป็นแบบทะแยงนะมุมทะแยงจากฟากหนึ่งไปฟากหนึ่งนะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวเราไปรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้อาจจะต้องดูภาพรวมก่อนนะฮะแต่ส่วนการรีวิวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะในแพ็คนี้มี200ตัวนะครับผมก็เช่นเคยครับใครอยากวัดดวงใครอยากลองก็จัดไปนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวอาจจะต้องมีคลิปแยกมาเปิดตามล่ากันนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะฮะเดี๋ยวก็ร่วมสนุกกันเป็นน้ำจิ้มเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะตามล่าแบบเหมาตู้ยกแพ็คเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับผมนอกจากแพ็คนี้นะครับอ่ะเข้าไปดูนิดนึงมีแพ็คอะไรที่น่าสนใจอีกถ้าเป็นแพ็คแบบสุ่มก่อนนะเอาแพ็คแบบสุ่มก่อนนะมันจะมีแพ็คแบบกดซื้อนะฮะเป็น full team เดี๋ยวว่ากันแล้วก็แพ็คโค้ชนะครับเดี๋ยวขอดูแพ็คแบบสุ่มก่อนแล้วกันนะครับผมปึ้งปึ้งอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อให้มันสอดคล้องกันนะเราเข้าไปดูไอ้ที่เป็นแพ็คอันนี้ก่อนเลยกันนะนี่ มีแพ็ค National Legend ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาให้มันต่อเนื่องกันแล้วกันมาดูเป๊ปก่อนมาดูเป๊ปก่อนนะเพราะว่ามันต่อเนื่องกับLink Up ใหม่ใช่ปะ เป๊ปกัวเดียล่าในฤดูกาล 2013-2014 คุมบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม 750 ทองที่ทรงคุณค่า ราคาเท่าเดิมนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องลุ้นกันก็คือว่าสไตล์อะไรวะของเดิมของเป๊ปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น possession game นะครับผมเนี่ยแถมอีวานเปริซิสกับลูคัสเอเนเดสมานะครับผม 2 ตัวที่เป็นการไฮไลท์เหมือนเดิมตามธรรมเนียมนะครับ กดเข้าไปดูหน่อยเต้ possession game กับ out wide ครับทุกคน น่าจะชัดเจนนะ possession game มาตั้งแต่ต้นแต่ออกแล้วนะสำหรับกวาเดียล่านะครับสำหรับเป๊ปนะครับผม 89 แต่ว่าไอสิ่งที่เราต้องดูต่อก็คือ booster ด้วยนะครับ อันนี้ Affinity ก็คือมันจะมีประโยชน์ตอนที่แบบเราไปปั๊มพวกเลเวลเนาะ อันนี้ปั๊มเลเวลให้กับมิดฟิลด์ได้นะครับผม 400%นะครับ Kicking Power กับความดุดันครับ booster ของเป๊ป2อันนี้ Kicking Power กับความดุดันนะครับผมอาจจะเป็นพวกตัวกองกลางเนาะหรือเป็นพวกแบ็คหรือเปล่ากองกลางตัวรับอะไรพวกนี้ความดุดันนะครับไม่รู้ว่าจะไปเพิ่ม booster ไปเพิ่มค่าพลัง overall ของนักเตะบางคนหรือไม่นะครับแต่ถ้าใครเป็นสายอะไรนะสาย possession game มันน่าจะต้องชอบนะครับผมส่วน ประโยชน์ของ Link Up Play นะครับผมตามที่ผมสันนิษฐานไว้ตอนคลิปที่แล้วนะครับก็ประมาณว่าเป็นการจ่ายทะแยงมุมจากแบ็กสู่ปีกถูกปะเหมือนกันเลยฮะ Key Man Move Forward นะครับด้วยความดุดันนะครับคือ Key Man ก็คือปีกนะวิ่งไปข้างหน้าด้วยความดุดันนะครับเมื่อ Center Piece ได้บอลCenter Piece ก็คือแบ็กเมื่อแบ็กได้บอลเนี่ยปีกที่เป็น Key Man เนี่ยก็จะวิ่งไปได้ข้างหน้าด้วยความดุดันนะครับผมแล้วการจ่ายบอลแบบชิปนะวางยาวโยนยาวหรือว่าแทงทะลุช่อง <laughs> ของ Center Piece หรือว่าของแบ็กเนี่ยไปหา Key Man นะก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับผมจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความแม่นยำคล้ายๆกับ long pass A เลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือขยับมากว้างด้านกว้างมากขึ้น long pass A เนี่ยก็คือพวก playmaker นะกลางรุกส่งให้กับพวกตัว hole player ที่เป็นปีกต่ำอันนี้ก็จะเป็นแบ็กเลยแบบข้ามฟากเฮ้ยแต่ว่าจังหวะ play แบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเล่นจริงๆแล้วมันจะมีประโยชน์มากแค่ไหนเนาะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะเดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่บอกอ่ะไหนๆมาตรงนี้แล้วแล้วกันนะครับในเมื่อเห็นแล้วนะครับก็ขอดูหน่อยแล้วกันนะสำหรับแพ็คอันนี้นะครับผมแพ็คนี้แพ็คเก่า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 นะครับผมแพ็คใหม่เนี่ยก็จะมีนี่ครับ900 ทองที่ทรงคุณค่า National Legends นะผมซึ่งอันเนี้ยนะอันเนี้ยผมเห็นข่าวมาตั้งแต่ตอนประมาณเดือนเกือบเดือนที่แล้วเนาะซึ่งมันจะคือไอ้ตัว epic พวกเนี้ยที่เห็นที่คุณเห็นนี่นะคือเราเห็นแล้วจากสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นพี่โคเปยมาเนาะพี่โคเปยมาว่า จะมี ตำนานในนามทีมชาติเนี่ยเป็นชุดๆมานะครับผมมีเอ็นวันโก้คานูนะแต่ว่ามันมีเพิ่มเติมของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองฮะเนี่ยฮะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็เดลนิสันซึ่งตอนแรกอ่ะตามข่าวที่มาเปิดตัวที่ไทยเนี่ยบอกว่าจะได้เฉพาะ ID ไทยเท่านั้นนะครับถูกปะนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันรวมนะมันมัดรวมเว้ยมันมัดรวม <laughs> คือ ID ไหนก็สามารถเปิดได้ถูกปะเดี๋ยวผมจะเข้าไป ID ญี่ปุ่นอะไรให้ดูด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่ามันต้องมีแหละเพราะว่ามันรวมของทุกชาติเลยนะครับแสดงว่ามันอาจจะมีแยกหรือไม่มีแยกด้วยนะครับถ้ามีแยกก็อาจจะแบบไปซื้อในเหมือนพวกซินเวสอะไรพวกนี้เดี๋ยวกดให้ดูด้วยนะครับผมเนาะอันนี้ผมกดให้ดูอีกเครื่องนึงแล้วนะ ID ไทยนะนี่ ปึ๊กซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับผมราคาอยู่ที่19 บาทครับทุกคนผมกดดู ID นี้ไม่ได้เพราะว่าใช้แอปโฟนอยู่มันเข้าไม่ได้นะครับเนี่ย19 บาทครับสำหรับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะถ้าใครอยากได้แบบชัวร์ๆเลยอ่ะ19 บาทได้ทองอีก10 ทองครับ <laughs> ซิโก้19 บาททองอีก10 ทองนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับ ส่วนโค้ชไม่มีนะไม่มีโค้ช ไม่มีโค้ชเป๊ปแยกนะครับอย่างตอนมูรินโญ่เนี่ยก็ยังมีโค้ชขายอยู่125 บาทถูกป่ะ แต่ตอนเป๊ปตอนนี้ไม่มีโค้ชแยกที่เป็นซื้อนะครับแต่ว่ามี2ที่นะฮะก็คือถ้าอยากได้ชัวร์ๆเลยเนี่ยไปซื้อ19 บาทนะครับสำหรับซิโก้นะ ID ไทยเท่านั้น
A few moments later.
อ่ะผมเข้ามาอีก ID หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับผมว่ามันจะยังไงนะไอแพ็คเมื่อกี้นี้นะครับผมต้องทำของจริงให้ดูเนาะ นี่อันนี้จะเป็น ID บาซินนะครับทุกคนอันนี้เป็น ID บาซินนะครับมันจะมี list นักเตะพิเศษตรงนี้อยู่นะครับอันนี้แยกกันนะคนละกิจกรรมกันนะครับอ่ะอันนี้ ID บาซินก็เดี๋ยวลองกดให้ดูว่า900ทองนะครับผมมันจะสุ่มหรือยังไงนะครับในนี้ก็จะมีเดลนิสันนะครับฮัตซันดูตรงนี้ได้ครับปึ๊กนี่เข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับมาเลเซียอินโดนีเซียซาอุดิอาระเบียไทยแลนด์นะครับไนจีเรียบราซิลเกาหลีใต้ปักกีซองนะครับอินเดียตุรกีโมร็อกโกอิรักมาเลเซียญี่ปุ่นเบลเยียมเอ้ยเซเนกัล เม็กซิโกเป็นคนนี้นะครับราฟาเอลมาเกสนะครับอาเมดฮัสซันอีกคนหนึ่งคือจริงๆรายชื่อพวกนี้ส่วนใหญ่เรารู้ล่วงหน้าแล้วเพราะว่าพี่โคเขาเปยมาเขาบอกมาล่วงหน้าแล้วนะครับแต่บางคนก็อาจจะเพิ่งมารู้นะครับอย่างเม็กซิโกเนี่ยเพิ่งเห็นนะราฟาเอลมาเกสนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวลองกดสุ่มดูนะครับผมว่าจะยังไงนะ มันน่าจะเป็นแบบเลือกได้เนอะที่นี่แบบต้องสุ่มมาดิแล้วน่าจะกดได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะลองดูครับถ้าอยากรู้ก็ต้องกดดูฮะไป900ทองนี้เราหวังว่าจะสนุกกับ eFootball ซื้อแล้ว อ๋อซื้อแล้วแล้วไปอยู่ไหนซื้อแล้วมันก็จะเป็นแพ็คเปิดอีกทีนึงเหรอ <laughs> งง <laughs> นึกว่าสุ่มฉากเมื่อกี้เลย โอเคซื้อแล้วกดรับนะครับผมแล้วก็มันอยู่ไหนวะไปดูอีกทีนึงเข้ามาดูอีกทีนึงอ๋อไปอยู่ในจดหมายแล้วก็เข้ามาอีกทีนึงก็จะเป็นแพ็คนี้โอเคโอ้วุ่นวายเกิน <laughs> ทำไมไม่มีมาตรงนี้เลยทีเดียวจบ มากดสุ่มตรงนี้ทีเดียวจบเลยอ่ะนักเตะคัดสรรนะครับผมคัดสรรมาแล้วใช่ป่ะนะฮะไปอ๋อเลือกครับทุกคนนึกว่าสุ่มครับเลือกครับ ชัดเจนนะอย่างนี้เลือกอยากได้ใครก็จัดไปนะครับเราหัวใจไทยอุ้ยแต่ผมก็อยากได้คานูอ่ะอยากได้คานูอ่ะอยากลองคานูเหมือนกันนะเอ็นโกคานูนะ เดลนิสันเหรอเดลนิสันร่างอะไรอ่ะสไตล์อะไรอะเดลนิสันอะปีกมากผลงานเฉยเลยอยากได้ hole player ปีกมากผลงานก็คือ prolific winger นะครับผมเดี๋ยวเกียรติศักดิ์เนี่ยเดี๋ยวผมซื้อแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวต้องเข้าไป ID ไทยนะ ID นี้เป็น ID ญี่ปุ่นเอ้ย ID บราซิลนะครับผมก็เลือกมาแล้วอ่ะ900ทองมาแล้วนะครับผมเอาใครดีว่า <laughs> จะมีคำถามอีกไหมเนี่ย900ทองเลือกใครดีผมว่าเลือกไม่ยากหรอกเอาที่ตัวที่เราชอบเลยนะครับผมอยากลองเอวันโกคานูนะผมจัดมาเลยครับเอ็นวันโกคานูจัดไปขอเอวันโกคานูครับไม่ต้องกดเข้ากดออกมันไม่ได้สุ่มมันเลือก <laughs> สัญชาตญาณจะกดสูตรอีก <laughs> กดมาเลยจ้า900นี้เพื่อนนายหวดเข้าไปโอเคดีนะ ถ้าแบบสุ่มนี่ไม่โอเคเลยกลัวไปสุ่มได้ตัวที่แบบเราไม่อยากได้อะมันไม่อยากได้เยอะเลยนะครับผมก็อยากได้ตัวที่ต้องการก็จัดไปวิธีนี้เลยนะครับผมสุ่มได้เลยเอ้ยเลือกได้เลยเรียบร้อยครับได้มาแล้ว N1 Go คานูนะครับผม900ทองที่ทรงคุณค่าและแน่นอนครับถ้าเกิดอยากได้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะก็ต้องเป็น ID ไทยนะครับแล้วก็ไปซื้อ10กี่บาทนะเมื่อกี้เนี่ย19 บาท15 บาทใช่ไหมก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ID นี้เป็น ID บราซิลก็เข้าใจว่าถ้ากดซื้อเนี่ยนะตรงทองตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเดลนิสันนี่เห็นไหมเป็นเดลนิสันนะครับนี่เดลนิสันนะนี่ฮะก็คือตามประเทศนั้นๆเลยอ่ะถ้าผมเข้าใจแบบนี้นะครับอันนี้เป็น ID บราซิลเวลาซื้อนะฮะก็จะเป็นนักเตะบราซิลนะครับถ้าเป็น ID ไทยก็จะเป็นซิโก้ก็เป็นตามสัญชาตินั้นๆแหละนะครับก็กระจายกันไปแต่ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มนะถ้าใครอยากได้เพิ่มคุณก็ใช้900ทองไปเลือกนักเตะแบบนั้นเองแค่นั้นเองนะถ้าอยากมันก็จะมีได้สูงสุดแค่2ตัวนะในแพ็คเนี้ยเนาะตัวหนึ่งก็คือซื้อตรงๆนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือใช้900ทองไปเลือกอีกทีหนึ่งนะมีที่สูงสุด2ตัวนะครับผมประมาณนี้น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมอีกที่น่าสนใจหรือเปล่า ถ้าเป็นแพ็คนะฮะที่เป็นแบบว่าเลือกเนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละนะก็มีเป๊ปกับแพ็ค National Legend นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ list นักเตะพิเศษนะครับหรือว่า Special Player List นะครับผมเดี๋ยวดูว่านอกจากแพ็ค Link Up ใหม่จะมีใครอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันซ้ายมือไม่เกี่ยวนะนี่อันนี้ของเก่าของเก่าของเก่านะครับ Player of the Week ขอแวบดูนิดนึงขอแวบดูนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเราก็เปยไปเนาะพี่โคก็เปยไปนะครับมีใครมาผิดหูผิดตาหรือเปล่าฟิลิปคอสติดนะหายไปนานเนาะแอนโทนีล่างผมอยากรู้แอนโทนีสไตล์อะไรนะตัววิ่งสอดว่าอยู่เฮ้ยแอนโทนีเป็น hole player ด้วยนะตามที่บอกไปเมื่อวานนี่อยากได้เหมือนกันว่าแอนโทนีถ้าเป็น hole player จะดีมากนะครับแต่ว่าเสียดายตรงที่ว่ายืนกลางรุกไม่ได้เด็กถ้าแอนโทนีเป็น hole player แล้วยืนกลางรุกได้จะแจ่มมากเลยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นการ์ดเขียวเพิ่มตำแหน่งไม่ได้ซะด้วยเป็น hole player เฉยเลยอ่ะเจ้าเปโดก็มีนะครับของเชลซีนะครับแมนยูไม่มีนะเพราะเสมอมาเกือบแพ้ด้วยซ้ำพักบ้างพักบ้างแมนยูพักบ้างยังมีบางคนแบบว่านึกว่าจะเป็นแพ็คแมนยูพักบ้างพักบ้าง <laughs> หายใจหายคอบ้างอ่ะส่วนลีกเฟส4นะครับผมของลาลิก้าสเปนนะครับหรือว่า Spanish League นะเป็นคิวของ Spanish League นะครับหลายคนก็เทใจไปอยากให้ดาบิด DKR มานะครับผมมีภาพเปยมีภาพคอนเซปต์ออกมาว่า DKR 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 นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับแต่ถ้าของจริงมาก็จะเป็นเขาคนนี้นะครับดานี่คาบาคาวครับคุ้มค่ากับการไต่ rank ตามล่าหรือไม่นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับคาบาคาวร่างนี้ตำแหน่ง RB นะครับเป็น full back offensive full back เป็นแบ็กสายเกมเติมเกมบุกนะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษนะครับผมก็จะเป็นโอ้ผมใช้ภาษาไทยอีกเดี๋ยวดูข้างนอกดีกว่า Edge Crossing ครับ Edge Crossing นี่เปิดลูกคมกริบใช่ป่ะเฮ้ย Edge Crossing กับ full back offensive full back นี่น่าใช้เหมือนกันนะแล้วเป็นตัวมัดริดด้วยเป็น full team มัดริดด้วยถ้าเป็นทีมอื่นอย่างเรอัลเบติสหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะความอยากได้อาจจะน้อยลงเนาะแต่สำหรับถ้าเป็นมัดริดเนี่ยเรามีตัว Showtime มี epic ของมัดริดเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมัดริดอย่างคาบาคาวเนี่ยผมว่าน่าปั่นเหมือนกันนะน่าปั่นเหมือนกันนะครับเงื่อนไขการได้รางวัลเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ1ล้านคนแรกเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับนี่ดิวสุ่มดิวสุ่ม1ล้านคนแรกก็เป็นดิวสุ่ม eFootball League เฟส4นะครับผมคูณ1นะครับ1ล้านคนแรกเหมือนเดิมนะ1ล้านคนแรกนะครับผมก็จะได้เป็นดาดี้มาคาบาคาวเป็นการ์ด Showtime ไปส่วนการ์ดไฮไลท์ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะครับผม1ล้านถ้าหลุด1ล้านก็คือไม่ได้นะครับไม่มีการ์ดไฮไลท์ปลอบใจแล้วนะครับย้อนกลับมาที่แพ็คอีกนิดนึงครับยังมีอีก1แพ็คนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะฮะก็คือ National Team Show Time นั่นเองนะครับผมสัญญาเลือกคัดสรรอันนี้เป็นสัญญานักเตะคัดสรรก็คือเลือกนะคัดสรรก็คือเลือกใช่ไหมทำไมใช้คำแบบหรูเหลือเกินภาษาไทยอะ <laughs> แสดงว่าเราเลือกฟรี1ตัวนะครับทุกคนนะฮะแล้วเงื่อนไขของกิจกรรมคือยังไงฮะ เลือกฟรี1ตัวเฮ้ยกิจกรรมดีนะเนี่ยช่วงเนี้ยเลือกฟรี1ตัวนะครับผมก็จะมีแบร์นาโดซินวานะครับ ดูข้างนอกง่ายกว่า <laughs> ดูข้างนอกง่ายกว่าจะได้เห็น skill ด้วยเพราะข้างใน skill เป็นภาษาไทยเบเนโดซินวานะครับผม Visionary Pass นะครับมาร์คินยอสนะครับอาร์เอลฟอร์ดนะครับผมแล้วก็ Edge Crossing อันนี้สกอตแลนด์นะครับผมแอนดูโรเบสันนะครับแล้วก็มี Long Reach Tackle นะครับผมอังกฤษก็จะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลอดีตลิเวอร์พูลมา2เลยเว้ยเฮ้ยอดีตและปัจจุบันนี่โลโก้ข้างในก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะฮะนี่เป็นลิเวอร์พูลนะครับผมของแอนดูโรเบสันนะครับผมส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันโลโก้ข้างในก็จะเป็นอะไรนะเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมที่ปัจจุบันเงื่อนไขการได้ Showtime นี้นะครับเดี๋ยวแว็บไปดูมันจะมีไฮไลท์ด้วยไฮไลท์นี่คือแจกฟรีตอนที่เรา login นะครับมี10คนนะครับนี่มี10คนในนี้นะครับผมก็เป็นการ์ดไฮไลท์นะฮะสัญญานักเตะคัดสรรคัดสรรก็คือเลือกครับเลือกนะฮะอันนี้คือเลือกได้เลย1ตัวตอน login นะครับคุณอยากได้ใครคุณก็จิ้มได้เลยนะครับผมมอร์แกนโรเจอร์สเจ้าเปโดมาร์เกฮีเลือกได้เลยแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เลือกได้เลยก็เหมือนกับ Showtime เมื่อกี้นะครับแต่ว่า Showtime เนี่ยการได้รับมาเพื่อจะได้เลือกยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงเด้อยู่ในภารกิจตรงนี้หรือไม่นะครับเข้าไปดูนั่นไงอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปดูภารกิจตรงนี้นะครับมีเยอะมากกิจกรรมช่วงนี้อันนี้เป็น match pass หรือว่า step up นะครับผมเล่นแมตช์เพื่อเดินหน้า1ช่องนะครับ1แมตช์ต่อ1ช่องนะชนะแพ้เสมอก็ได้1ช่องนะครับรอบนี้ไม่เกี่ยวว่าแพ้ชนะเสมอนะครับ1แมตช์ต่อ1ช่องนะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยังเป็นการ์ดไฮไลท์อยู่นะครับผมปึ้ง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 ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยังเป็นการ์ดไฮไลท์อยู่นะครับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ Showtime น่าจะอันหลังๆอ่ะเนี่ยอันนี้ Showtime นะ Showtime นี่จะเป็นช่องที่25นะครับทุกคน25คือช่องสุดท้ายนี้เลยนะอันนี้อัน25นี่นะที่เป็นสีทองทองแวบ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 เนี่ยนะก็คือช่องที่25ซึ่งแน่นอนฮะปกติแล้วพี่โคจะไม่ให้ของดีเราในสัปดาห์แรกแน่นอนนะครับปลดล็อกวันที่13เดือน11ก็คือพฤหัสหน้านะครับพฤหัสหน้าเล่นให้ครบช่องที่25นะครับถึงจะได้ Showtime ฟรีนั่นเองนะครับผมแต่ดีตรงที่ว่าเลือกได้นะไม่ต้องสุ่มเลยนะครับผมสัปดาห์นี้ก็เอาไฮไลท์ไปกินก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนภารกิจ Objective ตรงนี้ไม่มีทองให้เก็บนะครับมีแค่ไอเทมต่างๆนานานะครับผมหมดแล้ว ใช่ไหมอันนี้ภารกิจนะขอเข้าไปดูแมตช์นิดนึงมันกระตุกกระตุกปะการ์ดจอผมไม่ดีเลยเข้าไปดูแมตช์นิดนึงนะครับว่ามีรางวัลอะไรแบบล่อตาล่อใจหรือเปล่านะครับ event tour อันนี้ก็ได้ทองนะเฮ้ย event tour ได้ทองว่ะเล่นกับบอทได้ทองนะ AI อ่ะปกตินานๆจะมาทีนึงนะแต่มีเวลา2สัปดาห์นะ14วันนะครับ50ทองที่ส่งคุณค่ามาเก็บได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดการ์ดเขียวเหมือนเดิมนะครับผมและอันนี้ก็จะเป็นของเก่านะที่มาวันจันทร์นะครับผมอันนี้ event tour ที่เป็นเล่นกับบอท AI นะครับส่วน PVP นะฮะเข้าไปดูรางวัลน่ะอันนี้ก็จะเป็น booster สุ่มนะครับผมอันนี้ก็เป็น50ทองนะครับอันนี้ก็จะเป็น50ทองนะครับผม co-op ก็เหมือนเดิมครับโอเคถ้าเป็น PVP เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่มีโหมดเนมาเคยโคนนิ่งนะ <laughs> ยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีนะเท่าที่เห็นเนี่ยแต่บางทีต้องเข้าไปเล่นถึงจะเห็นทัวร์ไม่มีนะยังไม่มีนะเห็นปล่อย teaser เนมาโคนนิ่งมายังไม่มาสักทีวะเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนเผื่อใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่อะ เพราะ event challenge น่ะ ไม่ใช่โคลนนิ่งนะครับเนี่ย หมดแล้วก็ประการชนี้นะครับสำหรับแพ็คและกิจกรรมรอบนี้นะครับแต่มันขาดไปอย่างหนึ่งฮะมันน่าจะมีให้เราเปิดฟรี <laughs> น่าจะมีให้เราเปิดฟรีสักรอบหนึ่งเนาะแพ็คเนี้ยนะ มันมาผิดช่วงไปนิดนึงนะเมื่อก่อนมันจะมีเปิดฟรีเพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงพวก30 ปีอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ไม่มีก็เลยไม่มีไปด้วยนะครับไม่เป็นไร ร่วมสนุก100ทองที่ส่งคุณค่าครับผมเผื่อฟุกครับตุ้ม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะต้องมีคลิปแยกกันต่างหากนะครับสำหรับการเปิดตามล่าแพ็คนี้นะครับและรวมถึงโค้ชบูรินโญ่นะครับไม่ใช่โค้ชบูรินโญ่ดิโค้ชเป๊ปนะครับผมมันยังไงว่ามันจ่าย link up แล้วมันดีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ รีวิวพวก epic นะครับ epic ใหม่ๆในแพ็คซิโก้อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมเอมันโก้คานูนะฮะอยากให้รีวิวตัวไหนจัดไปโอ้โหตัวนี้เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยน่าต้องมีตัวรีวิวเยอะเลยฟิลิปลาม ริเบรี่อะไรพวกนี้นะครับผมก็ฝากไปติดตามช่อง bomzaghi รีวิวด้วยนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do.